อืม ป๊าป๊าคะ
ครับ
คำว่าฉันกิน
ฉัน
ภาษาฮีบรูแปลว่าอะไร
ครับ ฉันกำลังกิน ภาษาฮีบรูแปลว่า אני
อันนี้
אוכלת.
โอเคเลส
אני אוכלת.
อันนี้โคเฮเลส
אני
อันนี้
אוכלת.
โอเคเลส
ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายคำว่าผมกำลังกิน แปลว่า אני
อันนี้
אוכל.
โอเค
אני אוכל.
อันนี้โอเค
ผมกำลังกิน
ผมลองกิน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะสอนคำว่าอร่อย แล้วก็อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก
อืมคำว่าอร่อย
คำว่าอร่อย
ภาษาฮีบรูแปลว่า
ภาษาฮีบรูแปลว่า
טעים.
ตาอิ่ม
טעים.
ตาอิ่ม
อืม
อืม
แล้วก็คำว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยโพดใช่ไหม
อร่อยโพด
เออ แปลว่า
แปลว่า
טעים
ตาอิ่ม
מאוד.
เมโอด
טעים מאוד מאוד.
ตาอิ่มเมโอดเมโอดเมโอด
เออ ถูกต้องนะครับ
เออถูกต้องโอเค
<laughs>
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอเคครับ